เออเอาสัน
แม่เจ้าค่อยสวนข่อย
เออ
ให้ข่อยว่ามันจบค่อยสวนข่อย
อา
เออเอา
เพราะว่าก่อนจะได้ซื้อเครื่องบินเนี่ย
เออ
อา
เพราะว่าม้ามันเบิดสมัยแล้ว
เออ
แม่นแม่น
สร้างมันก็เบิดสมัยแล้ว
เอา
นะ
เอากักกัก
สมัยนี้เขาขี่เครื่องบินไป
เออ
จวดจัด
เออ
สองชั่วโมงถึง
เออ
คือ
เลย
คือ
มาจากซาอุบูไนนี่มาแค่สองชั่วโมงแต่
เออ เออ
คือต้อง ต้องการให้ปู่ขึ้นเครื่องไปกองสลากจวดจ๊าดเลย
แมน แมนบาได้ไปกองสลากแล้ว
เดี๋ยวนี้ เออเป็นจั่งใดพ่อ
เออ
มันผิดตัว
หือ ผิดอันใด
โอ้บาดนี่
เขาเลี้ยงหัวหมูหัวหยังเลย้เลี้ยงเต็ม
โอ
โอ
ไปเบิด้
เออ
บัดได้ผีเฮาที่เขาใกล้เขาบ่ได้
โอ
โอ
เออ้
้
นี่แหละ
โอ้เขาเจ้าก็ขอคือกัน เขาเจ้าก็อยากได้คือกัน
กองสลากนี่เขาก็ขอได้คือกัน
เออ
เออ
เขาเลี้ยงหลายกว่าเฮา
โอ
เออ
โอ้อืม
้ แม่นพ่อเว้า
อืม
บัดได้เจตัวเฮาได้เลี้ยงหัวหมูใกล้แล้วไปขอ
คืออยู่บาดนี้ เออ
ไปพ่อป้ายรถเมล์ก็เอามาบอกหมู
เออ
เออ
<laughs> โอ
มันผิด
้
เออ
เออ
เออ ไปพ้อ
แม่นปะ
ไปบ่ บ่ บ่ถึงกองสลากความหมายนี่
เออ มันไม่ไปถึงกองสลากไปขี่รถเมล์ไปพ่อป้ายรถเมล์ก็เลี้ยวมาบอกหมู
โอ
โอ๊
เออ้
ย ก็เลยบ่ได้ถูกปานใดติ
มันก็บ่ถือตัว
เออ
เออ
บ่ได้มองมันถืออยู่ไสบัด
อยู่ไสพ่อ
กูสั่งแล้วไปแล้วกูบอกมึงไปเอาตรงนี้มามึงก็บอกมา
โอ
อืม้
มันบอกว่าคอยไปบ่ได้
โอ้
เออ
เขาเลี้ยงหัวหมูหัวเป็ดหัวไก่อยู่พุ่นเต็มไปเบิดคนที่เขาไปได้จังไดวะท่าน
เออ
อืม
เจ้าของที่เขาแฮ่ง
เออบัดนี้บักจีลอยมึงไปเอาให้กูดู
อื้อ
เออ
เออ
บักจีลอยไปเอาอีพ่อไอ้จังไดลูกค่อยที่เขาได้พุ่นมึงก็ไปลอยเอาทีละ
อ้าว
เออ
อืม
มี มี มีมีอยู่บาด
เออ
เออมึงก็ไปลอยเอา
นี้บัดได้แท้
เออ
ทีละ
บัดสิได้ก็
เออให้ไปลอยเอา
ต้องมีเคล็ดลับจักหน่อย
อืมบ่เพราะว่าของเขาไม่แข็งอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
แม่นพ่อแม่นๆ
เห็นบ่รัฐบาลยกธงบอกว่าในเมื่อกี้นี่
เออ อืม
ไปฟันธงโยนนครสวรรค์บ่
เออ
ออกเต็มเต็มบ่
โอ
อืม
เนี่ยรัฐบาล
้ เออ
ฟันธงบอกว่าใครมีหนี้มีสินให้ปลดหนี้ปลดสินบ่
เออ
อืม
รัฐบาลบอกบ่
เออ
เออแม่น
แต่เล่นบ่มีโทรศัพท์
ติ
และก็บ่มีหยังแต่แต่เล่นสื่อสาร
อืม โอ
อืม้
รู้ รู้ทัน รู้ทัน
อืม
ด้วยจิต
อืม
อ้าว พ่อเป็นจั่งใดบาดนี้ ลูกถามแหน่บาดนี้
ว่า
ให้ลูกถามแหน่บาดนี้
ว่า
เป็นจั่งใดเขาสิซ่าคักซ่าแหน่บักเจ็ดห้าเจ็ดกับแปดห้านี่
อืม
นั่นแหละไอ้ที่คอยซื้อบ่ได้อะ
หือ
อ๋อ
ติ
บอกยังได้เครียดจังนั้น
เครียดแรงติเดี๋ยวนี้
ลูกสาวขายแรกครับยังลงให้พ่อบ่ได้
เอ
อุ้ย
ลอตเตอรี่มีเบิดเก็บบอกเบิดพี่น้องเอ้ย
อ
เอาใหม่ เอาใหม่
เออ
พ่องวดนี้เอาใหม่
เอาไหม
งวดนี้ไม่ก็ฟันธงให้ไปแล้วเด้
ตัวใดพ่อ
เอา
ผู้นี้ก็
เออ
เอ่อผู้นี้รับไปแล้วเด้
เอา
เอาเอาบอกไม่พอเอามันจำบ่ได้ไหมเว้า
จำบ่ได้แหม เพิ่นว่าจำบ่ได้มื้อนั้น
เออ
เขียนเขียนเขียนบาดนี้เก็บจะเขียนบาดนี้
ได้ยินข่าวอยู่ค่ากินข้าว
พ่อเว้าจังไดก็เลยลืมเลยเบิดเลยนะ
มันกินเขามื้อนั้น
บ่
เออข้ากินข้าวเลยก็เลยบ่จำบ่ได้เออ
อืม แก้ใหม่ดูพองวดนี้แก้ใหม่ดู
แก้ไหมแก้ไหม
อืมเอางวดนี้เอาแข็งๆพอ
ให้ เออ
นี่เก็บจะเขียนเหรอนี่
เดี๋ยวนี้แตนออกจาก
เออ
แตนออกจากหัวยา
เออ
เออแม่นเนาะ
เออๆเป็นจั่งใด
เดี๋ยวเป้าเขียนนะแตน
อืม
เออ
ออกจากหัวยา
เอาแฟน
อืม
ครับ
เอา
ตะกี้ผู้ใดมาล้างน้ำยาก็บ่ได้
โอ
ค่ะ
อืม้
บัดนี้บักนี้นี่หัวขมำลงในท่อ
เออ
อีพอลินนี่
เออ
โอ้
โอ้อยากไปเห็นตอนนั้นเด้เนาะ
แต่บ่เจ็บบ่ปวดบ่หยังเขาว่าเนี่ยเอาตะลิ้นไปโรงพยาบาล
โอ้เป็นหยัง
หัวหัวขมำลงท่อหลังหลังนี่บ่
แม้นว่าสินั่งสูบยาว่าจะเกิดไ
โอ้โฮ
เออ
ป บัดนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ยอ่างน้ำเราบ่ดีติ
เออ
ย้ายไปซื้อปูนซื้อหยังมา
จ้าแม่
เออ
จ้างสร้างเขาไม่เฮ็ดให้
ครับผม
อืม
เนี่ย
อืม
ยายเสียงเลยว่าเนี่ย มันสิแม่นความเล่าติว่าซั่น
เออ
ก็เลยจ้างสร้างมาสาบท่อสาบหยังให้
ครับผม เออเอา
ก็เลยเปลียงน้ำมาใส่
จ้าแม่
เปลียงน้ำมาใส่บัดนี้แตนเพิ่นก็อยู่หั่นล่ะ
อา
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นเอาหนีนี่จักเอาหนียามใดข่อยบ่รู้
โอ
อืม
ข่อยบ้อกว่าปู่ย่า
อืม
อืม
คันลูกหลานมาบูชาเนี่ยแต่ว่าพญานาคบ่มีพิษบ่แม่นดี
อืม
อืม
เบอ
ไล่ฮอดพระ
อันแตนนี่
<laughs>
แต่
เออ
เออ
พระมากวดตาดจุนี่ไล่ฮอดพระ
เออ
กำลังสิเว้าสู่ฟังอยู
โอ้
่
เออๆๆเอาๆ
กำลังเข้าเรื่องกันวะ
เออ
อืม
เอา
ว่าตอนนี้ต้องเว้าไป
เอาเอา
บ่เว้าไปเนี่ยแต่ก่อน
อืม
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้พ่อก็ทำเวลา
เออ
เนี่ย
ให้
เออ
ก็ใส่
ทำเวลาให้
เออทำเวลา
เมื่อนั้นข่อยฟันธงให้เจ้าเห็นปะ
เออ
อา
แต่ ตัวเดียว
เออ
อืม
แต่ว่าจะจำบ่ได้ว่าว่าจังไดนี่ล่ะอืม
อืม
อ๋อข่อยเว้าสู่เจ้าฟังแล้วเจ้าฟันธงลงไปแล้วบ่เออข่อยฟันธงลงไปให้เจ้าเลยบ่
เออ อืมอืมเออแม่นพอแม่นอืม
ข่อยฝันว่า
ครับผม
เออเอา
มีอปพลมีหยังมีกู้ภัยมีหยังบ่
เออ เออ
อา
ไล่หนูกันอยู่ในน้ำ
เออ
ไล่ไล่หยังเกาะพ่อ
ไล่หนู
อ้าวไปไล่หนู
อืม
บัดนี้มาหนูพอแล่นมาหาข่อยข่อยเอาหอนบักจกตี
เออ เออ
ครับผม
อืม
ตีมันบ่ถึกมันเสียดหัวมัน
เออ เออ
โอ้
บัดนี้กู้ภัย
เออ
ครับ
ก็เลยเอาไม้มากดคอมัน
เออ
เนี่ยเอาไม้มากดคอมัน
เออ
เขาจับหนูไปได้
เออ
บัดนี้ข่อยก็เลยปล่อยไปก็เลยว่าหมูเจ้าได้หมูเจ้าก็ไปกินสาว่าซั่น
เออ
อืม
บัดนี้ก็มีปลาดุกตัวนึงงวงงางงวงงางงวงงางอยู่ทั้งน้ำ
โอ
ปลาดุกใหญ่บ่พ่อ
้
ว้าย มันงวงงางงวงทั้งน้ำบัดนี้ตัวขางมันเป็นเลข
เออคางคางคางปลาดุกอ่ะ
เออ
เออ
ปะโธ่
อืม
เอา
อืม
ยายยายมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่น
เออ
อ่า
จักข่อยเอิ้นไผบ่เอิ้นยายยาย
โอ้เอิ้นเอิ้นผีนบอกพ่อ
หัวจักข่อยในความฝันน่ะ
เออ
ยายยายมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่น บัดนี้ยายนั่นมันโยบออกหกศูนย์มันออกแล้ว
เออ
เออ
อืม
ห้าศูนย์มันออกแล้ว
เออ
มันเหลือปลาตัวหนึงกับสองกิโล
เออโอ
อืมปลาตัวหนึ่งกับสองกิโล
้ เออ
อืม
เนี่ย
ปลาตัวหนึ่งกับสองกิโล
เออ
แปดสอง
อ้าว
อืม
เออ
<laughs> เอาจังเป็นได้ล่ะพ่อ
เออ
เออ
ตรงนี้นี่
เออ
คิดว่าน่าจะใช่
เออ
น่า
คิดว่าน่าจะใช่
เออ
เด้อ
ครับเอา
อันนี้ความฝันเด้
พ่อเขาเข้าแล้วบัดนี้
อันนี้ความฝันเด้
เออล้วนๆ เออ
อันนี้บัดนี้มาเว้าสู่เมียฟังเนาะ
เออครับผม เออ
อันตู้ว่าท่านเจ้าเคยถือเลขใส่ปีใหม่บ่แม่นเจ้าสิถือเลขบ่ว่าท่าน
อืม
กูรูดบ่งวดว่าหันมันคือบ่ให้กูเจ็ดห้าเจ็ด
เออ
เฮ้ยอ่ะ
เออ
เป็นจั่งใดบัดนี้ติ
เออ
มันซื้อบ่ได้มันซื้อไสล่ะ
เออ
เออ
ลูกสาวเป็นผู้ขายก็บ่ขายให้
เมื่อนี้พ่อจะซื้อตัวใดหรอ พ่อจะซื้อตัวใดครับงวดนี้
ห้วยก็ฟันธงไปเลยดิ
เออ
ตัวใดพ่อ
ตัวไหนล่ะพ่อ
ฟันอย่างเดียวได้เลยฟันตรงอย่าง
เออ
มัน
เดียว
เฮ้ย
มันจำบ่ได้เดี๋ยวนี้มัน
กินข้าว
หลายมื้อแล้วฟันตัวใดแท้งวดนี่เอาฟันใหม่ดูพ่อฟันใหม่ดู ปัดใหม่ดู
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองพี่น้องโอ้ยถ่ายฟันข้ามนี่แหละพี่น้องเอฟ
นั่น หนึ่งแปดสอง
ซี
สามตัว
อืม
อืมเอาอยู่นี่คือแปดหนึ่งสองบัดนี้
ปัด
เอาก็แล้วแต่เจ้าเสียโทประตู
โอ้เห็นหกประตู
เออ อื
เด้อ
มอืม
เออ
ตะเกียข่อยเคยไปบวชพวกเจ้าก็เคยไปไทยคลิปข่อยข่อยบวชที่วัดกุฎแฮ
เออจำได้จำได้พ่อจำได้บัดนี้อืม้
โอ
เอออยู่วัดกุฎแฮน่ะ
อืม
เออ
เนี่ยแหละปูจ้อยปูจ้อยที่เขาเอิ้นปูจ้อยปูจ้อยน่ะ
เออ
โอ
เออ
อืม
้
มาฟันธงเลย
แขน
เออฟัน
ฟันธง
เป็นแขน
ตรงเลย
อีเละมาตรฐาน
โอ้
มาตรฐานพี่น้อง เอฟซี
มาตรฐาน
แล้วล่ะ
เนี่ยข่อยไม่เฮ็ดเนี่ยซุ่มต่อซุ่มแตนนี่เลย
พ่อ หนึ่งแปดสองเห็นเห็นเห็นเป็นตัวบอกหรือว่า แปลเอา
ข่อยบ่ได้แปลข่อยสอนความฝันสู่หมู่เจ้าฟังว่าปลาดุกตัวนึงมันดิ้นขึ้นมาอยู่ทางน้ำ
เออ
เออ
โอ
เออ้
แต่ไปเอิ้นหมู่มาเบิ่ง
ครับ
หมู่พะเย็บไปหกศูนย์ออกแล้วห้าศูนย์ออกแล้ว
เออ
เออนี่พวกเขา
มันยังมีปลาตัวนึงก็ไปสองกิโล
เออ
เออ
เอาเลขตีใส่แปดหนึ่งสองเออสองแปดหนึ่งสองแปด
เออหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
อืม
โอ
ดีมาก
้
ที่ไป
ตรง
ตัวไหน
ที่มา
นี้
เกาะมันออกแล้วพ่อตัวไหนเกาะ
อันห้าศูนย์ออกแล้วหกศูนย์ออกแล้ว
นี่สำคัญ
นี่
ตัวที่มันออกแล้วนี่
อืม
โอ้ห้าศูนย์มันออกแล้ว
เออ
หก
จ้าเอ้มียิ่งมันยุบหนี
เออ
จ้าใครใครตีเนี่ยคอยตีว่าตีหนึ่งห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์
นั่น
โอ้
พี่น้อง
อันพ่อตีนี่ตี สี่หาศูนย์กับ
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหาศูนย์
อืมพวกบ่มียิ่งไปยุบมันดีว่าห้าศูนย์ออกแล้วหกศูนย์ออกแล้ว
โอ้ผู้ผู้ยิ่งไปยิบ
เออ
เฮ้ย
มันเหลืออยู่ เท่านี้
นี่
มันเหลือปลาดุกตัวนึงกับสองกิโล
เออ
เหลือปลาดุกหนึ่งตัว
อืม
เอา สี่หาศูนย์เพิ่ม
เออ
เอาเติมเลขซี่ไปพี่น้อง
แต่ตรงนี้ คันบ่เอาศูนย์ในเครื่องมันออกบ่ได้
ฮะ
เนี่ยตัวนี้คันบ่เอาศูนย์ในเครื่องออกบ่ได้
โอ
เอาศู
สี่ศูนย์ห้า
้
เอาศูนย์ไปเครื่องออกโอ้เอาศูนย์ไปเครื่อง
แมนแต่คันจะเอาตรงนี้มาเต็มๆน่ะเลขสี่ห้าออกบ่ได้
โอ้
โอ
โอ้
ต้องเอาต้องเรียกเอาศูนย์มาขันไว้
้
แมน
เป็นสี่
เอาหนึ่งแต่งวดที่ข่อยถึกจังๆมันในห้าหนึ่งสี่เนี่ย
โอ
ที่
อืม้
เนี่ย
เคยถือ
ถึก
โอ้ย
ถึกจังๆเลย
อืม
แต่คันจะเอาเสียเลขเสียหามันออกบ่ได้
โอ
อืม
้
เขาไม่ออก
ครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลกวินัสสตุวเตวินัสสตโยว
เอาสาธุสาธุพอ
เดี๋ยว
ทีคายุโก
ทีขายุโก
โฮตุ
มันบ่แม่นเด้
อืม
สิไปขามไปบ่แม่นแล้ว
อืมบ่ได้แล้วบ่
เนี่ย
บ่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่แต่เวลามัน